สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โบราณสถานวัดจงกรมนะคะ วัดจงกรมค่ะทุกคน ตอนแรกเลยนะคะทุกคนที่มีโอกาสได้ยินชื่อวัดนี้ครั้งแรกเลยนะ คิดได้อย่างเดียวเลยคือสงสัยเป็นวัดที่ต้องมีการมาเดินจงกรมกันแน่ๆนะคะ <laughs> แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือการเดินจงกรมก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องมาเดินวัดใดวัดหนึ่ง เอ่อ วัดเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราไปทำบุญใช่ไหมคะ ก็จะมีการแบบ อ่า ถือศีลวิปัสสนานะคะ แล้วก็มีการสวดมนต์เดินจงกรมอะไรแบบเนี้ย จริงๆทุกวัดเขาก็จะมีนะคะ เวลาไปวัดเนี่ยก็จะเห็นบรรดา เอ่อ แม่ชีเนาะ แล้วก็คนที่ไปถือศีลนะ ก็เห็นเดินจงกรมกันตามลานที่เขาปฏิบัติธรรมกันนะคะ กี้ก็เห็นอยู่บ่อยๆ อันนี้คือเราเดินมาตามถนนนะคะ จริงๆมันไม่ใช่ถนนหรอก มันเป็นทางเดิน ทางเดินจากหน้าวัดนะคะ บริเวณหน้าวัด เข้ามาจาก ซุ้มประตู แล้วก็เข้ามาในเขตของโบราณสถานที่มันมีแนวกำแพงล้อมรอบนะคะ ก็จะเจอขวามือเนี่ย เป็นลักษณะของเจดีย์ที่มีทางขึ้นทั้งหมดสี่ทางด้วยกันนะคะ เนี่ยอันนี้คือจุดที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคน ทุกคนนึกภาพออกปะ คือจะมีทางเดินเข้ามานะคะ และอันนี้มันจะเป็นแบบซุ้มประตูอะนะคะ เป็นซุ้มประตู อันนี้ก็เป็นประวัติที่จริงๆแล้วดูจากลักษณะแล้วนี่น่าจะมีการเอามา เอามาติดไว้ใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าหลายปีก่อนที่กี้ได้เข้ามาที่นี่เนี่ย ป้ายมันจะยังเป็นสีน้ำตาลเก่าๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเดินโบราณสถานวัดร้างกันที่บริเวณนอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยากันนะคะ วัดนี้นิกกี้เคยมาเมื่อประมาณสัก สามปีที่ผ่านมานะสามปีใช่สามปี แต่ว่าตอนนั้นที่มาก็ เอ่อสภาพไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เออ แต่พอมาวันนี้แล้วสิ่งที่เห็นคือมีการมาบูรณะนะคะ แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ซะน่าเดินขึ้นมากเลยค่ะทุกคน เออ เวลามาเนี่ยนะคะ ทุกคน วัดเนี้ยมันจะต้องเลยวัด วัด เอ่อ อะไรนะ วัด วัดไอ้พระงาม ไอ้ประตูแห่งกาลเวลาต้องเลยมาอีก แต่ยังไม่ถึงพญาแมนนะคะ วิ่งเส้นในนะ วิ่งเส้นเดียว วิ่งเส้นที่มาจากทางเข้าวัดหัสดาวาสอะ แล้วก็ผ่านวัดตะไกใช่ป่ะ ผ่านวัดตะไกผ่านวัดศรีโพมานะ แล้วก็พอเราตรงไปเรื่อยๆ มันจะมีป้ายบอกว่าให้ไปวัดพระงาม อ่า วัดจงกรม วัดพญาแมน มันจะถึงวัดพระงามก่อน แล้วถึงจะมาถึงจงกรม ถูกป่ะ แล้วก็เลยไปก็จะสามารถไปวัดพญาแมนได้นะคะ คือสภาพทางเดินเนี่ยนะคะทุกคน คือมีการปรับปรุงขึ้นดีมากกว่าแต่ก่อนนะคะ แล้วก็ไอ้ทางส่วนทางด้านทิศทิศอะไรนะทิศใต้นะคะ ที่อยู่ทางหน้าวัดอะสมัยก่อนมันจะเป็นที่จอดจักรยานใช่ป่ะ เออ แต่ปัจจุบันเขาก็มีการปรับปรุงไอ้ส่วนที่มันเป็นหลักเขตของโบราณสถานอะซึ่งกี้คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นแนว เป็นแนวกำแพงรอบนอก ทุกคนเข้าใจไหม เพราะว่าเวลาเราเข้าประตูอันนี้มาแล้วเนี่ย เนี่ยประตูอันเนี้ย ประตูอันนี้มาแล้วใช่ป่ะ มันจะมีเป็นกำแพงรอบ ในส่วนของโบราณสถานที่มันอยู่ที่มันอยู่ด้านใน ก็คือในส่วนของเจดีย์องค์นี้นะคะ เจดีย์องค์นี้ เจดีย์ลาย วิหารลาย รวมไปถึงเจดีย์ประธานองค์นั้น แล้วก็อุโบสถ ถูกป่ะ แต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวหลักเขตแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นหลักเขตที่ เอ่อ เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าอาณาเขตของวัดพญาแมนอ่ะ มันอยู่ มันอยู่ประมาณไหน ใช่ป่ะ เออ ประมาณนั้นนะ เห็นป่ะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะจอดจักรยานได้ ก่อนหน้านี้นะ แต่ปัจจุบันจอดได้ไหม อ๋อ จอดได้ จอดตรงนั้น เห็นป่ะ ตรง ตรงกันกับไอ้ตรงป้ายสีแดงๆอันนั้นเลย เห็นป่ะ ตรงนั้นมันจะมีเป็นคอกสำหรับเอาจักรยานเข้า เออ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ทางเดินตรงนี้ ทุกคนจะสังเกตดูว่ามันจะคล้ายๆเป็นทางเดินฉนวนอะ แต่ว่าถ้าทางเดินฉนวนมันจะ มันจะเป็นแบบว่าที่วัดมเหยง มันจะมีกำแพงสองฝั่ง ใช่ป่ะ เออ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ เป็นลักษณะทางเดินเข้ามา ไอ้ข้างๆไม่มีนะคะ แล้วความรู้สึกของกี้นะ กี้รู้สึกว่าทางเดินของวัดเนี้ย มันยาวนะ มันยาวมากอะ คือหมายความว่าจะมาถึง กว่าจะมาถึงเขตไอ้ตัวซุ้มประตูทางเข้าตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้คือซุ้มประตู แต่ปัจจุบันมันเหลือแต่ แต่กำแพงเตี้ยๆถูกไหม ปัจจุ เอ่อ สมัยก่อนมันต้องเป็นซุ้มประตูขึ้นไป เมื่อเวลาเราไปวัดพระงาม มันจะต้องมีซุ้มประตูเข้ามาในเขตของวัด เออ แต่ทุกคนดูดิว่าทางเดินเข้ามาจากตรงนั้นอะ มันค่อนข้างยาวเลยนะ
ยาวเลยอะ อืม แสดงว่าวัดนี้ต้องมีความสำคัญมากอะนะคะ ในตอนช่วงอยุธยานะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าข้อมูลมันไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะคะ มันมีข้อมูลอยู่ อยู่นิดนึงนะคะว่า เอ่อ เขาบอกว่าพระอธิการของวัดจงกรมแห่งเนี้ย เคยไปรับ ไปรับฉันอาหาร เมื่อคราวที่สมเด็จพระเพทราชามีการแบบทำบุญอะ เออ ประมาณนี้ อันนี้กี้ใช้ศัพท์แบบง่ายๆนะจะได้เข้าใจตรงกัน ทุกคนเข้าใจไหม เวลาพระมหากษัตริย์เขาจะมีการทำบุญใช่ป่ะ ก็จะต้องมีการนิมนต์พระเข้าไปฉันอาหารอะไรประมาณอย่างเงี้ย อืม อืม ประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินเล่นกันในส่วนของวัดจงกรมค่ะทุกคน ไปค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยนะ เมื่อกี้เราก็พูดคุยกันไปแล้วเนาะว่าวัดเนี้ยคือมันไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะว่าจะสร้างช่วงไหนนะคะ แต่ว่าเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสักพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ก็คืออยุธยาตอนกลางๆอะนะ แต่ก็มีนักวิชาการบางท่านบอกว่าจริงๆน่าจะเป็นช่วงสมัยอู่ทองนะคะ ดูจากเจดีย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ข้อมูลก็เดี๋ยวค่อยศึกษาค้นคว้ากันต่อไปนะคะ ทุกคนไม่มีจบสิ้นอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการสำรวจโบราณสถานแล้วก็ความเป็นเมืองเก่าของเราเนี่ยนะคะ อันนี้ทุกคนเห็นเจดีย์ที่อยู่ทางด้านขวามือที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ปะที่กี้บอกว่ามันน่าสนใจมาก มันเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน แล้วก็มีฐานประทักษิณถูกไหมคะ แล้วทางขึ้นมีทั้งหมดสี่ทาง รูปทรงเจดีย์อย่างเงี้ยนะคะทุกคน เรามักจะเห็นในช่วงอยุธยาต้นๆนะคะ อย่างอยุธ อ่า โบราณสถานวัดขุนเมืองใจ วัดเดิมอโยธยา ใช่ไหมคะ ที่เป็นลักษณะฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้เห็นไหม แล้วพอขึ้นไปก็มีฐานประทักษิณ แล้วก็มีเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไปอีกนะคะ รูปทรงสไตล์อย่างเงี้ยสันนิษฐานว่าด้านบนสุดของยอดเจดีย์น่ะ องค์เนี้ยนะคะ มันน่าจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ เหมือนกับอะไรรู้ไหม เหมือนกับ เอ่อ อาณาจักรศรีเทพอะค่ะ เห็นไหมคะ ที่เขาเพิ่งจะค้นขุดค้นพบ แล้วก็ประกาศเป็น เป็น เอ่อ โบราณสถาน เป็นมรดกโลกอะค่ะ ของที่ ที่เพชรบูรณ์นะคะ เป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมขึ้นไป หนึ่งชั้น สองชั้น แล้วข้างบนก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจดีย์คว่ำนะคะ เหมือนกับพวกพระธาตุต่างๆ ที่ฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เนี่ยยอดเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุโบสถข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆค่ะทุกคน ทางเข้ามีสามทางเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าประตูมันจะมีสองนะ ก็คือซ้ายขวาถูกป่ะ ส่วนตรงกลางมันเป็นเหมือนเป็นช่อง เป็นช่องเฉยๆอะ ไม่สามารถลงไปได้ ไม่มีบันไดนะคะ แล้วก็ตัวอุโบสถนี้นะคะ เขาสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในช่วงอยุธยาตอนกลางนะคะ ตอนกลางก็ ก็น่าจะสอดคล้องกับความเป็น เป็นที่มาของวัดนี้นะคะ ว่าเป็นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ เสมาอยู่ตรงนี้นะ แต่ปัจจุบันแล้วมันไม่มีแล้วนะ แล้วก็ทั้งแปดทิศก็ไม่มีเสมาหลงเหลืออยู่เลยนะคะ บันไดทางขึ้นตรงนี้นะคะทุกคน
เอ่อ ทุกคนเห็นไหมว่าราวจับมันยังมีความเป็นปูนปั้นหลงเหลืออยู่นะคะ เห็นปะอ่า ให้เราพอจะนึกได้ว่าสมัยก่อนมันเป็นเช่นไรนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นตรงนี้นึกถึงวัดบรมพุทธารามเลยนะคะ ที่ตรงกลางมันจะมีแบบเป็นลักษณะเหมือนเป็นมุกยื่นออกไปด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วตรงกลางมันจะมีช่องแต่ว่ามันไม่ใช่บันไดนะ กี้มองลงไปข้างล่างแล้วมันไม่มีบันไดลงไปนะ ฐานสุกชีก็เหมือนประดิษฐานพุทธรูปอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าใช่ไหมนะคะ กี้เห็นแล้วล่ะนะคะ แต่ทุกคนอาจจะยังไม่สังเกตนะคะ เพราะว่าดูจากจากภาพอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ พุทธรูปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ จะมีหน้าต่างสามช่องนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเหลือแต่ผนังไปแล้วนะคะ เอ้ย ไม่มี ไม่มีผนังไปแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน มันไม่ใช่พุทธรูปนะ มันคือก้อนอิฐที่ใครก็ไม่รู้นะคะ เอามาตั้งไว้นะคะ อันนี้เป็น ลักษณะเหมือนเป็นเนาๆอ่ะ ทุกคนเห็นไหม ลักษณะเหมือนเป็นเนาๆ เห็นปะ เข้าใจคำว่าเนาๆไหม อันนี้สมัยก่อนคาดการณ์ว่ามันเป็นประตูทางออกไปด้านหลังของอุโบสถนะคะ ปัจจุบันก็โบกปิดทับไปแล้วนะคะ กี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้การโบกปิดทับเนี่ยนะ มันโบกปิดทับมาจากการบูรณะ ถูกไหม หรือ เดี๋ยวนะ จะ จะพูดยังไงดี เป็นการโบกปิดทับโดย โดยการบูรณะในยุคสมัยนั้น ที่เขามีการบูรณะในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง หรือว่ามีการมาโบกปิดทับในยุค ยุคที่มีที่กรมศิลปากรเข้ามาดูแล แล้วก็โบกปิดทับไปนี่เราไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นวิหารค่ะทุกคน เขาบอกวิหารหลังนี้ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มา มาแล้วกว่าสี่ครั้งด้วยกันนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เอ่อ ทุกคนเห็นอันนี้ไหม อันนี้เป็นศิลาแลงนะคะ เนี่ย เนี่ย ศิลาแลงเห็นปะ มันจะเป็น มันเป็นหินเนื้อเดียว เนื้อเดียวกันกับ เอ่อ ที่เป็นรากฐานของเจดีย์วัดราชบูรณะ ส่วนใหญ่แล้วตัวศิลาแลงเขาจะเอาไว้ปูนะคะ ไว้ปูเพื่อรองรับน้ำหนัก ทุกคนนึกภาพออกไหม เออ ถ้าอันไหนรองรับน้ำหนักมากๆ เอ่อ ก็จะใช้ตัวศิลาแลงมาเป็นรากฐานนะคะ พบมากแถวสุโขทัยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ข้อ เขาบอกศิลาแลงเวลามันอยู่กับใต้ดินน่ะ มันจะอ่อนนุ่ม แต่เวลามันอยู่กลางแดดกลางฝนอย่างเงี้ย โดนแดดโดนอะไรเงี้ยนะคะ มันจะแบบเป็น เป็นแข็งๆ อย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่เนี้ย ก็เลยทำให้เวลาเอามาทำเป็นเสาเป็น เอ่อ เป็นเสาเป็นผนังอะไรต่างๆนาพวกเนี้ย อยุธยาเขาก็เลยจะต้องมีการโบกปูนทับลงไปนะคะ แล้วเพื่อให้มีการสวยงามมากขึ้นก็ต้องมีการทำลวดลายปูนปั้นนะคะ ประมาณอย่างนี้ พระพุทธรูปที่วิหารนี่มีหลายองค์มากนะคะ ดูจากซากที่เหลือเนี่ย น่าจะเป็นหมู่พุทธรูปที่ ที่มีหลายองค์มากนะคะ ประมาณนี้ เอ่อ ทางเข้าทางออกของวัดนี้จะมีอยู่สองทางนะคะ คือด้านตะวันออกที่เราเข้ามา แล้วก็ทางด้านทิศ ใต้นะคะ เนี่ยค่ะ มีสองทางนะคะ เพราะว่าพอดีกี้เดินไปเซอร์เวย์มาหนึ่งรอบแล้วนะคะ เดินรอบเลย ก็จะเห็นว่ามันมีรั้ว มีกำแพงโดยรอบ แต่ทางออกที่เป็นโบ๋ๆแบบนี้จะมีแค่สองนะคะ จริงๆมันจะมีอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ ทางด้านทิศเหนือ แต่ว่าคือกี้ไม่แน่ใจว่านะมันใช่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น มันเป็นต้นไม้มันขึ้นมาพอดีแล้ว แล้วเขาตัดหรือเปล่านะคะ เพราะถ้ามีมันต้องมีร่องรอยอยู่บ้างนะคะ และที่สำคัญมันควรจะตรงกันกับทางด้านทิศใต้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเจดีย์ประธานค่ะ ของที่วัดจงกรมแห่งนี้ค่ะทุกคน ฐานแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นฐานแปดเหลี่ยม แล้วก็ประดิษฐานพระพุทธ พระพุทธรูปโดยรอบนะคะ ปัจจุบันมันไม่มีละนะคะ เหลือแต่เป็นซุ้มๆจระนำอยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ข้างในองค์เจดีย์เนี่ยจะเป็นลักษณะของซุ้มคูหาที่เข้าไปแล้วมันจะมีเจดีย์องค์เล็กประดิษฐานอยู่ข้างในอีกหนึ่งองค์ แต่ว่านะคะ เจดีย์ที่เนี่ยมันเต็ม มันค่อนข้างจะเต็มแน่น ทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นข้างบนอ่ะ นั่นน่ะ ในนั้นน่ะเขาบอกมีพุทธรูปอยู่ ปัจจุบันไม่มีละ มันเหลือแต่เป็นลักษณะเหมือนเป็นล็อกๆๆๆที่ ที่เขาเรียกว่าเป็นจระนำอ่ะ เออ อยู่ด้านบน เจดีย์องค์นี้นี่มันมีความพิเศษในความคิดของกี้มากเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเรา เราค่อยมาเจาะลึกตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ากี้มีความรู้สึกว่าเจดีย์องค์เนี้ยมัน มันรวบรวมหลายยุคหลายสมัยเข้าด้วยกันยังไงก็ไม่รู้อะ มันแปลกนะคะ มันมีอะไรที่ มันมีอะไรที่ไม่ควรจะมีในอะไรอะ ทุกคนเข้าใจที่กี้พูดคำนี้ไหม มันมีบางอย่างที่มันไม่ควรจะมี แล้วมันก็ไม่ควรจะมีบางอย่างที่ไม่ควรจะ ที่ควรจะมีอะไรเงี้ย อัน อันนี้คือเจดีย์เล็กที่มันอยู่ข้างในนะคะ ชี้ให้ดู เพราะว่าขออนุญาตไม่เดินขึ้นไปส่องมาก เพราะว่าแอบวิ่งขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็รีบลงมา เนื่องจากว่าข้างบน ข้างบน ข้างบน ข้างบนนะคะ ด้านบนของ ของตัวไอ้ ไอ้ ไอ้ช่องนั้นน่ะ มันมีเป็นรังผึ้งอยู่ เราไม่รู้ว่ารังเนี่ยมันยังมีผึ้งหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไม่อยากจะวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเหมือนรอบก่อนนะคะ เคยเข้ามาที่นี่เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะทุกคน คือกี้ถึงบอกไงว่ากลับมารอบนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า เออ วัดนี้ดูแปลกตาไปเลยนะคะ แล้วด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบยังปลายหนาวอยู่อะ หน้า หน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนใช่ป่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าต้นไม้มันก็จะแห้งๆเนี่ย เวลาเดินไปทุกคนจะได้ยินเสียงกี้เดินย่ำใบไม้ที่มันแห้งๆเห็นป่ะ ดังแขกแกก ดัง ดังแกบแกบใช่ไหม เออ ได้ยินเสียงไหม ประมาณนั้นนะอยู่ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจดีย์ทรงระฆังนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่า มันมีความ มันมีความเอ๊ะอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวต้อง ต้องค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนดูรอบๆไปก่อน เผื่อใครที่ เอ่อ ไปวัดนู่นวัดนี้มาทั่วแล้ว อยากจะหาวัดอื่นๆที่ยังไม่เคยมา หรือบางคนอาจจะเคยมาแล้ว คือกี้ว่าวัดเนี้ยสวยนะ นะอยากให้มากันเยอะๆ เพราะว่าคือวัดบางวัดเนี่ย ถ้าเราไม่เข้ามา ไม่เข้ามาแบบดูมันอะ ไม่เข้ามาสำรวจ ไม่เข้ามาชมมัน หรืออะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย มันก็จะกลายเป็นวัดที่มันรกร้างว่างเปล่าไปหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราเดินมาดูด้านหลังกันนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นว่าข้างหลังอะมันจะเป็นทางเดินได้แบบเนี้ยจริงๆมันเป็นมันจะเป็นทางเดินแบบเนี้ยโดยรอบของตัวกำแพงวัดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมัยก่อนอะมันมีน้ำล้อมรอบอยู่แต่ปัจจุบันมันตื้นเขินไปหมดแล้วไง เข้าใจใช่ปะเออมันจะมีคูน้ำล้อมรอบเช่นเดียวกันกับ เอ่อวัดวรเชษฐารามแล้วก็วัดศรีกาสมุทร ไอ้ส่วนบริเวณคูน้ำล้อมรอบเนี่ยเขาเรียกว่าอุทกเสมานะคะ อันนี้คือปล้องไฉนค่ะไม่รู้หลุดหลุดลงมาจากเจดีย์องค์ไหน ก็ก็น่าจะหลุดลงมาจากเจดีย์ประธานอะถูกไหมคะปล้องไฉนน่าจะหลุดลงมาจากเจดีย์ประธานนั่นแหละนะคะ จะสังเกตว่าโซนด้านหลังอุโบสถตรงจุดเนี้ยค่ะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเจดีย์ลายเท่าไหร่แต่จะมีรากฐานเจดีย์ลายอยู่นอกกำแพงตรงนี้อีกสองจุดเห็นไหมคะอันนี้คือกำแพงใช่ไหม อ่ะและนี่คือทางเดินข้างนอกแล้วเขาบอกว่าโดยรอบมันจะมีคูน้ำล้อมรอบถูกป่ะเออมันก็จะมีลักษณะเป็นคูน้ำล้อมรอบอะแต่ปัจจุบันมันตื้นเขินไปหมดแล้วนะคะ อืม อันนี้คือมุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียง เหนือ นะคะอันนี้ขยับขึ้นมา ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เห็นไหมสุดเลยนะคะสุดเลยนะคะทะแยงมาเลยค่ะ อันนี้คือด้านหน้า อ่า นะคะอันนี้คือด้านทิศตะวัน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะทุกคน โอเคค่ะ
โอเคทุกคนคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับการมาเดินที่วัดจงกลมนะคะ แล้วก็ ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้เนาะ ทางเดินทางเข้ามันก็ดีแล้วอะนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จอดรถได้หลายคันด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้พาไป จุดอื่นตรงไหนก็ทักบอกมาได้นะคะสำหรับวันนี้ที่วัดจงกรมก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ